สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะทำกินให้ชมกันนะคะ หลักหมื่นก็เป็นเจ้าของจับจองกันได้ สามารถซื้อไปประกอบอาชีพกันได้เลยนะคะ คันนี้เป็น Nissan Frontier ค่ะ รถยนต์ปี 04 เครื่องยนต์ดีเซล เครื่อง 3,000 ซีซีนะคะ 3,000 ซีซีดีเซลค่ะ มาในราคา 89,000 บาท เกียร์ธรรมดานะคะ พร้อมใช้งานเล่มเอกสารมีให้ครบ ขับขี่สนุกน่าใช้ค่ะ เครื่องเกียร์ดี น้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้สบายนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ อัตราการเร่งก็ดีขับขี่ได้สบาย ภาษีพรบปี 66 นะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ สภาพตามในรูปนี้เลยนะคะ แผงประตูสวยๆ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ พวงมาลัยก็เป็น power สามารถขับขี่กันได้แล้วนะคะทุกท่าน สนใจสามารถติดต่อไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้นะคะ รถคันนี้อยู่ที่หนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะ แอดมินก็ได้ใส่เบอร์โทรผู้ขายพร้อมกับรายละเอียดต่างๆ ไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปนี้เลยนะคะ ใส่ไว้ให้แล้วสามารถติดต่อเข้าไปรับชมกันได้ และนัดหมายไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลยค่ะสำหรับในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ 89,000 บาทนะคะ สวยๆ คุ้มๆ สวัสดีค่ะ